นั่งนี่เลยบะอืมนั่งนี่ก็ได้จิ้วเข้าเาีิยวงานกินอย่างดีมื้อนี้วะเดี๋ยวครับจะกินอย่างแซ่บเลนนะขอขอกินอย่างแซ่บได้ไหมนี่จัดเลยนอกจากกินอย่างมื้อนี้สั่งเลยเด้เดี๋ยวเองเอาเมนูมาให้นะเดี๋ยวมื้อหน้าให้พามาอีกอุ้ยเป็ดปลาแซ่บอันเอายำแซลมอนเด้อแล้วกับเอาปลาลัดพริกน้ำพัด เอาตอนนี้เอาขอบพัดกุ้งใหญ่ตำนี่เอาโป้เพชเดอ้อโป้เพชหลายแล้วก็ใส่เส้นนี่เลือกเส้นแหน่ขวดบุก,กินพักบัวเดออ้อแยกออกเป็นขวดแน่แ,นและะ้วก็เอาทอดลูกชิ้นแต่วบะทอดแบบเกี่ยวๆนอกแหละข้างในนุ่มๆเข้าใ<ล>จไหมอืมโอเคมันมีปีเลยสร้างปลาไหลเพชรน้ำเงินวะเอ้าแล้วไม่ได้ฟังข่อยเบาท์เพราะเขาเรีว่าเขาสร้างตมที่เขาสร้างนะเจ้าเนี่ยจะเป็นอึ่งเนาะคนให้หิวข้าวอยู่นี่นะไม่ได้ฟังมั้ ใจเย็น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 าเ็นตองนะตามนั้นเลยเนาะตามนั้นเลยใจเย็นก่อนฮะเอ้ยเดี๋ยวมงนนได้ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไอ้พารไปขี่รถเลาะอาเพิรทขอบเด้เดอโเลย ตำรวจมาตบลุ่มาโ้อมาแล้วต้องเป็นพวกเดียวกันเฮคืออะไรใจเย็นใจเย็นจะฟังันเม้คอยตังฟังลักขันคาตานี่นีน่มันเอานี่คอยเห็นแวลตามันจะเต้นหักเมย์อ้เจับใจเย็นเลยเมย เป็นยังคือเป็นคนแนวนี้ก่อนใอยว่าเจ้าเป็นคนแบบนี้นะเขาไปกันบ่ได้ดอกเลิกกันซะหเห็นบ้าจหเห็นบ้าว่ายต้องเสียแฟนน่ะย้อนมาเจ้านี่แหละจะได้หลายแบบเงินนี่ฮะได้หลายปหมฮึได้หลายเตีเอ๊ะนี่เอาไปเอาไปเฮ้ยถึงเงินมันจิมีค่าแต่าบอกเงินที่ไรมาจากเอือร์มันบ่มีค่าเลยคันเอือร์จิรู้ทุกคนปานนี้นะ่ะ gửi kiếp lên bay cho đi qua